เริ่มไป
ไปไหนดีคะ
ห้างที่อยู่อะ
พาต้า ไปไหนดีคะ
อีเคียอยู่ที่
เมกะบางนาค่ะ
ไม่ได้ลงไป
ไปไหนดีคะ
ข้าม
ข้ามไล่ลงไปเอง
ไปไหนดีคะ
ที่อเมริกาศิลปินไทยเวลาขึ้นบอร์ดแล้วมันดีใจมาก
Times Square
Yeah.
ไปไหนดีคะไปไหนดีคะ
ข้ามข้าม
ข้าม
ไปไหนดีคะ
กระบี่อยู่จังหวัดกระบี่
ทะเลเอาเกาะพีพีทะเลแหวกอ่าวอามายา เกาะพีพีอามายาหาดหาดสิมิลา
มีหาด ข้าม
ไปไหนดีคะ
น้ำตกทะเลและ
ภูเขา
มีคำ
ใหญ่
อย่าเพิ่งและสิ่งที่มีความหมายด้วยกับความตาย
มรณะหุบเขามรณะหุบเขากินคน
โอ้ยเก่ง
ไปไหนดีคะ
มีเชียงรายเป็นเชียงรายจีนกับประเทศ3ประเทศรวม
สามเหลี่ยมทองคำไปไหนดีคะ
เก่งว่ะ
ไปไหนดีคะ
ไม่ไป ไม่ไป
ไปไหนดีคะ
ห้างใหญ่ๆที่อยู่ชานเมือง
ไอคอนสยาม
แถวบางใหญ่
โอ้ยไททันเวสเกตไปไหนดีคะ ไปไหนดีคะ
อาราเล่อยู่
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่หมู่บ้านอาราเล่อยู่
โคนายะ
อ๋อไม่ได้มีคำว่าหมู่บ้าน
ฟาวมีคำว่าหมู่บ้านครับ
ไปไหนดีคะ
มันเป็นแม่น้ำที่เล็กๆอย่างนี้นะเป็นแม่น้ำเล็กๆเล็กๆอ่ะ
แม่น้ำสารวิน แม่น้ำนาย
พูดว่าเป็นแม่น้ำมันเล็กกว่าแม่น้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยา
มันเล็กกว่าแม่น้ำมันเป็นแบบเล็กๆห้วยหนอง
ห้วยห้วย ห้วย ห้วยหนอง ห้วยหนองหนองหานห้วยหนองใหญ่
ไล่เลียง
ห้วย
ห้วยหนองจุดบึง
หนองน้ำ ห้วยหนอง ในบึง
อ่ะ เป็นอะไรอุกะอุกะ
ลิงห้วยหนองคิงคองห้วยหองคองบึงห้วยหนอง
อ่ะ อ่ะคลองได้คลองแล้วนะได้
มีคำว่า
คลอง
คลองแล้วนะ
คลอง
คลอง
แล้วแบ
คลองผี
แบ ผีอะไร
คลองผีคลองคอดกะคลองผีคอด
เดี๋ยวดิ
ของผีอะไร
คลองผีหลอก
ของผีหลอกถูกต้องเก่งมาก
พ่อ
ไปไหนดีคะ
เวลา บขส.จะไปขึ้นรถที่ไหนเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ เดี๋ยวก่อนสร้างใหม่ที่เราไปฉีดวัคซีนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่บขส.ที่นั่นเขาเรียกว่าอะไร
สายใต้
นั่นแหละที่เขาไป
มีคำว่าสายใต้
เขาเรียกว่าอะไร bus station bus station
มีคำว่าสายใต้แต่ว่าเราเวลาเราจะไปสั่งของรับของ
เจเลงเจเลงไปไหนดีคะ เดี๋ยวก่อน
เวลาเราจะย้ายบ้านเขาเรียกว่าอะไรเราต้อง
ขนส่งสายใต้ไปไหนดีคะ
เมืองหลวงของประเทศลาวครับ
โอ้ come on เวียง ไปไหนดีคะ
อ๋อมันมีคำว่าหลวง
ไปไหนดีคะ
เวลาเราจะไปกระโดดหน้าอะไร
กระโดดเหว บันจี้จัมป์
หน้าเหวมีไงกระโดดหน้า
หมดเวลา